สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีเมษนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่อยากจะครอบครองหัวใจของคุณสุดๆเลย คลิปนี้ก็จะเป็นพลังงาน Timeless ไม่จำกัดช่วงเวลานะคะ แล้วก็ random ด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆเปิดไปเจอคลิปนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ เรามาดูที่ไพ่ Nymph Magician นะคะ ไพ่พลังงานที่จะบอกทายลักษณะคนภายนอก ที่คุณอาจจะเจอก็ได้ คนคนนี้ตาสองชั้นโตโตจ้า ผมสีน้ำตาลหยักโศก ตาสีฟ้า โอ้ ตาสีฟ้าด้วย อาจจะเป็นคนต่างชาติ เป็นโซนยุโรปก็ได้นะคะ มาดูพลังงาน ตัวตนของเขานะคะ จากไพ่ทาโร่กันจ้ะ The Hangman The Hangman ขึ้นมาใบแรกเลย อืม อัศวินถือถ้วยนะคะ คนคนเอ่ออัศวินถือถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎหรือว่าราศีพิจิกก็ได้ ดูแล้วขึ้น The Hangman ขึ้นอัศวินถือถ้วยมา คนคนนี้เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนค่อนข้างที่ทำอะไรเราค่อนข้างทำจริงจังนะคะ ค่อนข้างซีเรียสนะ เป็นคนที่เอ่อออกจากปัญหาไม่ได้ง่ายๆนะเห็นไหม เก้าดาบ คนคนนี้อาจจะมีมีความเครียดบางอย่างอยู่ในตัวด้วย อาจจะเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ เป็นคนเครียดอ่ะ หรือชีวิตเขาอาจจะมีแต่เรื่องของความเครียดเครียดนะ เก้าเหรียญ อ่า มีเรื่องของความเครียดก็จริงแต่ไม่ใช่การเครียดเรื่องเงิน เขาชีวิตทางด้านการเงินของเขาเนี่ย ค่อนข้าง perfect เลยนะคะ ค่อนข้างมีเงินมีทองนะคะ แล้วดูแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่โสดมานานแล้วแหละนะคะ โสดมาสักพักนึงแล้วนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีนะ แต่ว่าอาจจะเข้ากับคนยากนะ เป็นคนเข้ากับคนยาก อุ้ยทำไมของเขา ขึ้นมาแต่ดาบ มีแต่เรื่องที่เครียด เก้าดาบสิบดาบ คือบ่งบอกตัวตนของเขาได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อืม เจ้าชายถือดาบ นอกจากนี้ก็ ก็เป็นคนที่ดื้อรั้นด้วยนะ เอ่อ ในความเครียด ในความซีเรียส ในการคิดเยอะของคนคนนี้ เขาเป็นคนที่เชื่อมั่น ในความคิดของตัวเองเนี่ย แฮงแมน เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง เจ้าชายถือดาบ ก็คือเป็นคนดื้อรั้น ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ นะคะ ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ปรึกษาใครด้วยนะ เก็บไปคิดไปเครียดคนเดียวเนี่ย The Strength จริงๆ คือเป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ชอบให้ใครมาควบคุม คนคนนี้ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเขานะคะ เขาชอบเป็นผู้คุมเกม นะ หรือถ้าเป็นผู้หญิง ก็อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจกับ กับความสัมพันธ์นะคะ มีแฟนก็จะเป็นผู้หญิงที่เอาแต่ใจนะคะ ชอบให้ถูกตามใจ ถ้าเป็นผู้ชาย เอ่อ ก็อาจจะเกรงใจแฟนก็ได้นะ อืม แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมหรอก เนี่ย อัศวินถือไม้เท้า เป็นคนมีไฟ ไฟแรงสูง เป็นคนกล้านะ นะคะ เป็นคนทำงานเก่งจริงๆ คนคนนี้คือ เรียกได้ว่าเป็นคนครบรสแหละ ทุกด้านเลย แต่เรื่องของความโรแมนติกเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะคะ จากหน้าไพ่ แต่ตอนนี้คือบ่งบอกเลยว่าเป็นคนที่คิดเยอะ เป็นคนเครียด เป็นคนที่เหมือนพลิกแพลง อารมณ์ไม่ค่อยเป็นอะเครียดก็จะเครียดยาวนะคะ อืม เครียดก็เครียดยาว พระราชินีถือถ้วย เป็นคนขี้น้อยใจด้วย เป็นคนขี้น้อยใจ เป็นคนขี้งอนนะคะ อืม ถ้าคิดถึงใครหรือตกอยู่ในห้วงรักใครก็แบบสุดๆเหมือนกันนะ เออ สุดๆเหมือนกัน ตกอยู่ในห้วงอารมณ์รักใครคิดถึงใครก็คิดถึงสุดๆเหมือนกัน เจ็ดไม้เท้า ชีวิตมีการต่อสู้เยอะ มีคู่แข่งเยอะ มี มีขวากหนามค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เขาเครียดโอเคอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็จริง แต่จะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของ การ เอ่อ ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วกันนะคะ The Death อืม เป็นคนทำอะไรทำจริง คือเป็นคนไม่หวานแหละนะ คนคนนี้ดู ดูเป็นคนไม่หวาน ดูแบบเป็นคนตรงๆ จนบางทีหรือเย็นชาด้วยนะ จนบางทีคนอื่นอยู่ด้วยแล้วค่อนข้างอึดอัด เออ นี่คือตัวตนของเขานะ ไปว่าเขาไม่ได้นะ พระราชาถือถ้วย พระราชาถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่รักตัวเอง อืม รักตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนนะ ถึงจะมีความสัมพันธ์รูปแบบไหนเข้ามา แต่เขาจะเป็นคนที่รักตัวเองก่อน จนบางครั้งค่อนข้างดูที่จะเห็นแก่ตัวด้วยซ้ำนะคะ มาดูความรู้สึกหรือสิ่งที่เขา อยากจะบอกนะคะ หรือมีต่อเพื่อนๆชาวราศีเมษของเรา เก้าไม้เท้า ก็ตัวตนของเขาเป็นแบบเนี้ย มันไม่ขึ้นเก้าไม้เท้าก็แปลก ตัวตนของเขาเป็นคนที่เข้ากับคนยาก เพราะฉะนั้นเขาก็ เขาก็มีกำแพงนะ เออ จริงๆอ่ะ เขาก็แอบมองคุณอยู่อ่ะ คือพยายามแอบมองคุณ แต่เขาก็ไม่กล้าเข้าไป อัศวินถือถ้วย ไม่กล้าเข้าไปดูลาดเราดูความสัมพันธ์เนี่ย นะคะ ถูก แปดดาบ อ่า เขาถูกมัด ใจของเขาถูกผูกมัดไว้ที่คุณแล้วแหละนะคะ ถูกจะไปก็ไปไม่ได้นะคะ จะเข้าหาก็เข้าหาไม่เป็นนะคะ เป็นลักษณะแบบเนี้ย จะเข้าหาคุณก็เหมือนเข้าหาไม่เป็นน่ะนะคะ พระราชินีถือถ้วยเขาก็ได้แต่แอบส่องแอบมองแอบคิดถึง คุณอยู่นะคะ อัศวินถือเหรียญเหมือนเด็กเริ่มหัดเดินเหมือนเด็กแบบว่า มีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่เจอคุณนะ ได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่ นะคะ ห้าไม้เท้า แต่เขาก็เหมือนรู้สึกว่าคุณ คุณมีคนจีบเยอะ คุณมีคน แข่งกันนะคะ ที่จะได้ในดูคุณเยอะเหมือนแบบเขารู้สึกว่าเออเขามีคู่แข่งเยอะนะคะ อืม พระราชาถือไม้เท้า แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย เออ เหมือนกับว่า ไม่ไม่ค่อยได้ชายตามองเขาเท่าไหร่ คือคุณมีตัวเลือกที่ที่ดีกว่าว่างั้นนะคะ คุณมีตัวเลือกที่ดีกว่า พระราชานะเขามองคุณดูเลิศมากนะ พระราชาถือดาบ แล้วเขามองว่าคุณนะตั้งแง่กับเขา เขามองว่าคุณตั้งดาบกับเขา ตั้งตั้งกำแพงนะคะ ที่เขาด้วยนะ เพราะฉะนั้นใบสุดท้ายคือ The Moon เขาก็ได้แต่แอบเครียดแอบมองแอบใฝ่ฝันนะคะ ไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้คุณไม่คือไม่ใช่ไม่กล้าคือกล้าเข้าใกล้นะแต่เข้าใกล้แบบไม่ถูกวิธีไม่ถูกทางที่จะทำให้คุณรู้ว่าเขาอะแอบชอบคุณอยากจะได้หัวใจของคุณจริงๆนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆชาวราศีเมษของเรากับเขาคนนี้ก็ได้นะคะแล้วก็การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ